ค่ะบ้านไฟหลังคาบ้านไฟบ้านแดงไฟ
หิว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 
หิวสนหิวสนาย
หิวดิควายตกไปสองชุดไอ้สัตว์ให้กูทำไง
ยังอยู่ไหมหลังคาบ้านเนี่ยเอ้ยกำลังขึ้นกำลังขึ้น
พี่เอวรู้ปะพี่เอว
เฮ้ยมันไม่เล็งมาทางเราว่ะ
พอมันยิง พอมันยิง บอสยิงมันนัดเดียวตายเลย
ช้าเลยช้าเลยเร็วมันไม่ได้มองมาทางนี้มันยิงทางนู้นอยู่
เฮ้ยชาติ they are not looking at us they are looking someone else
กูใครวิ่งถึงก่อนได้ก่อนอ่ะสไนตัวนี้กูบอกเลยเฮียโคตรโง่ อยู่บ้านแดงเลยสัตว์โดดลงโดดขึ้นอยู่เนี่ย
เฮ้ยสอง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 
สองตัวสองตัว
เจ๋งว่ะ
เฮ้ยมันเล็งมาแล้วไอ้สัตว์มันเห็นแล้วหรือเปล่า
ยังเห็นกูมันเห็นกูเฮีย กูแม่งไม่เห็นว่ะอุ้ย VS VS ตาย เฮ้ยในบ้านอีกตัวนึงไอ้สัตว์
ลงหนึ่งตัวหนึ่งสไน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 ตัวหนึ่ง
ชาร์จชาร์จชาร์จด่วนเลย เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านในบ้านในบ้านห้องใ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 น วิ่งวิ่งวิ่งห้องในห้องในวิ่งเข้าไปเลยห้องใน ช้าช้าใครช้าอดใครช้าอดครับ เฮ้ยเพื่อนเรา ตายครับได้สไนเว้ย
ยิงกันเละเลยเหี้ย
ได้สไนเว้ยแม่งกำลังออกสัตว์
หายเลยเดี๋ยวนี้พวกเรา
ยิงไปสองแม็กไม่ตายหมดบ้านอ่ะ
ใครได้วีเลย
Não, o cara passou em mim, aí nego me deu tiro,
มาไปฮิว
morri, arrancaram.